พบกับอาจารย์เจ้านะคะมาดูดวงชาวราศีเมษในเดือนเมษายนหกแปดนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะดูเรื่องงาน
เสียงลูกค้าไม่ชัด เสียงเราเบาเกินไป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป วี ที Headset ชุดหูฟังสำหรับ Contact Center โดยเฉพาะ ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนรอบข้างลูกค้าได้ยินคุณอย่างชัดเจน ดีไซน์สวยน้ำหนักเบา สวมใส่สบายตลอดทั้งวัน คุณภาพเสียงคมชัดระดับ เอช ดี รองรับการใช้งานทุกแพลตฟอร์ม ใช้ได้กับโทรศัพท์ ไอ พี Softphone Microsoft Teams Zoom และสมาร์ทโฟนทุกยี่ห้อ ทนทานคุ้มค่า อายุการใช้งานยาวนานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เหมาะสำหรับงาน Contact Center ฝ่ายขาย งานออนไลน์ และทุกกิจกรรมที่ต้องการการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของคุณในวันนี้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วย วี ที Headset เสียงคมชัดรองรับทุกการสื่อสาร สอบถามสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีโคคอมช็อป ดอท เน็ต โทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า หก สาม หก สี่
เรื่องงานเดือนนี้นะคะจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการทำงานในในในเล็กน้อยนะคะ ท่านที่ทำงานประจำอยู่ดูแล้วก็เรียกว่า ทำงานอย่างตั้งใจนะคะแล้วก็ เดือนนี้จะมีแนวโน้มที่มีการพัฒนาฝีมือนะคะหรือว่าได้ทำงานอะไรที่เราไม่เคยทำนะคะ โอเค ในเรื่องการเงิน การเงินเดือนนี้นะคะจะมีเรื่องที่ค่อนข้างหนักใจ หนี้ระยะยาวนะคะหรือเป็นหนี้บ้านหนี้รถอะไรก็ตามเนี่ย มันก็ว่าเราจะต้อง มามากังวลใจอะค่ะในเรื่องของเงินว่าจะ คือชำระหนี้ทันไหมนะคะหรือการเงินจะดำเนินการไปได้อย่างไรบ้างนะคะอยากจะให้ทุกท่านน่ะ ในดูเรื่องรายรับรายจ่ายอะค่ะ ว่ามันสมดุลกันไหมนะคะ พยายามจดทำบัญชีรับจ่ายไว้นะคะ ดูเรื่องความรักนะคะ ความรักเดือนนี้นะคะดูเราก็จะมีเรื่องค่อนข้างค่อนข้างหนักใจทุกข์ใจอยู่เหมือนกันนะคะ มีเรื่องของคำพูดคำจาที่ไม่ค่อยเข้าใจกัน เหมือนกับว่าวาจาคำพูดเนี่ยเดือนนี้จะไม่ค่อย ไม่ค่อยจะหวานแหววไม่ค่อยจะเข้าหูสักเท่าไหร่นะคะก็อาจจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยเข้าใจกันได้นะคะ
หากคุณกำลังมองหาระบบโทรศัพท์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้คุณดังนี้ ลดค่าโทรศัพท์ บันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย เพิ่มหรือลดคู่สายภายนอกและภายในได้อย่างง่ายดาย เชื่อมต่อเบอร์ ศูนย์สอง และเบอร์โทรศัพท์มือถือ EcoCall คือโซลูชันระบบโทรศัพท์อัจฉริยะสำหรับธุรกิจที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของทีมขาย การบริการลูกค้าและลดค่าใช้จ่ายในองค์กร เริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งพัน บาท ก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวล้ำกว่าใคร ปรึกษาฟรีโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า แปด เก้า แปด แปด EcoCall เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์